สองเลขใบ cert จี ไอ เอ นะคะแหวนคุณผู้หญิงค่ะ เลขใบ cert เจ็ดสี่หกสองเก้าสี่หนึ่งสองหนึ่งหกค่ะ อันนี้จะเป็นใบ cert จี ไอ เอ นะคะ เลขจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แหวนคุณผู้ชายค่ะ อันนี้เป็นใบรับประกันร้านนะคะ สองใบค่ะ ใบ cert จี ไอ เอ ห้ามทำขาดห้ามทำหายนะคะ ในนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนสองชุดค่ะ
รู้อะไรไม่รู้